หัวใจ วิดวิดไหวไหว แอบรักเขา เฝ้าคอย กลัวรักหลุดลอยทลา
เกิดเป็นหญิง ยิ่งยากจะเอ่ยปากพูดไป มันมีแต่อับ แต่อายล้วนเป็นเรื่องขายขี้หน้า เดี๋ยวเขาจะด่าว่าหน้าทน
ตายแล้ว
มีแต่ผู้คนนินทา
พูดอะไรฟังไม่เข้าใจ
พูดมาดีๆนะพี่
คนโปรดคุณปลื้มคุณปาด มากราบมวลญาติผู้ใหญ่ ฝากชื่อทั้งสามหลานชาย ในสี่ห้องใจ ท่านด้วย ใครมาดู รู้ร้องรำให้พบแต่ความ ร่ำรวย พระเอกคนก็ชื่อโชกุน ผมขอขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่สาว
ผมยังขาดแคลนแฟนครับ ขาดคนต้อนรับอยากไร ช่วยกันเจอจุนโชกุนยังจน หนูขอเป็นคนของใจ
โอ้โห นี่หลานของพระเอกน้องเอ็กซ์ครับน้องโชกุน
โปรดช่วยเมตตาการันตี ยังขาด FC ติดตาม จะเดินตามรอยพี่ มาดูลิเกตัวเล็กๆมาฟังเสียงเด็กตัวน้อย
ทอยรางวัล
ร้องเก่งรถไม่ก่อย คุณปานไม่ก่อยรถเก๋ง ถ้าเล่นไม่ดีแล้วพวกแกนะ เพราะพวกแกอยากมากันเอง
โอ้โห